จะซอยนะครับ
เดี๋ยวคนละซอย
<laughs> เปลี่ยนจากอร่อยมากๆเป็นอร่อยมากๆอุ้ยเหี้ยมากอุ้ยเหี้ย
อุ้ย อุ้ยแม่
แกล้งนะแกล้งเฮ้ย ใครเก็บไว้ slow motion
โอ้ย
ถ้าคุณคิดว่าการทำอาหารด้วยตัวเองเป็นเรื่องยาก เชฟคนนี้จะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายจนทุกคนทำได้ กับอร่อยมักง่าย GoShitKitchen
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยมักง่ายครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรทานน้องโก้ครับขอจดหมายจากทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ อีฉันได้ไปทำการมูเตลูกับเจ้าแม่สำนักเขาอีโต้ขว้างจานบิน
โมเตลูขอซับด้วยนะมันคืออะไรผมไม่รู้
ไปขอหวยอะค่ะ
อ๋อเหรอ
และอีฉันถูกหวยค่ะเชฟ
เฮ้ย
ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
เย็ดเข้ มันต้องมาแล้ว
คือจะบอกว่าเจ้าแม่เจ้านี้นะคะท่านชอบให้โชคให้ลาภแล้วเวลาที่ คนมาขอได้แล้วอะค่ะเขาจะเอาลาภไปแก้บน
เอาลาบไปแก้บน
แต่ปรากฏว่าเยสายอะค่ะถูกหวย3ตัวงวดที่แล้ว
เอ้ายายสายก็มาว่ะคนเดียวกันแน่เลยอ่ะ
ทำลา บไปแก้บนค่ะเชฟ แต่ปรากฏว่าเจ้าแม่ค่ะหาลาบเยสายไม่เจอ
อ้าว
เยสายก็เลยโดนฟ้าผ่าเปรี้ยงกลางบ้านเลยค่ะเชฟ
ว่าทำไมยายสายไม่ส่งเม้มมาเลยตอนวันก่อนทำเทปไส้ไป
เพราะว่าถูกหวยแล้วไม่ยอมไปแก้บนนะคะแก้บนไม่ทัน
นะ
เชฟช่วยอีฉันด้วยนะคะ ก่อนที่จะโดนฟ้าผ่าเปรี้ยงตามเยสายไปอีกคน
ครับผมก่อนที่จะสรุปว่าเราจะทำเมนูอะไรนะครับ ผมขอโอกาสนี้ในการเปิดจักรวาล CCU ครับ CCU ย่อมาจากคำว่าเชฟแชมป์ยูนิเวิร์ส มันคือจักรวาลของผมที่เราจะทำอาหารกับตัวละครที่ส่งจดหมายเข้ามานะครับ
คือเขารู้จักกันหมดเลยเหรอ
ฮะ
เขารู้จักกันหมดเลย
อยู่ในจักรวาลผมไง
อ๋ออยู่ในจักรวาลเดียวกัน
ตั้งแต่มีจากวากันดาน้องมิลลิแล้วก็ยายสาย ที่เก่าๆมานี่จะอยู่ใน CCU
อีเมลอะไรจากปารีสนะมาด้วยเหรอ
<laughs> นั่นแหละโอเคมาวันนี้สรุปนะครับเราจะทำลาบแต่จะทำลาบธรรมดาปกติไปหัวมันเฉยไปผมเนี่ยเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเล็กๆอยู่เป็นร้านข้าวด้งผมจะทำนี่กันเป็นคัตสึด้งลาบ ทำอาหารญี่ปุ่นคัตสึด้งลาบนะครับจับลาบกับคัตสึด้งญี่ปุ่นกับไทยมารวมกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอดูกันครับผม ครับ อย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาเตรียมหมูกันเลยดีกว่าคัตสึด้งคืออะไรคือข้าวหน้าหมูทอดเราจะใช้หมูสันนอกนะครับผม นี่คือหมูสันนอกที่ผมไปซื้อมานะครับ เราจะ หั่นหมูสันนอก ให้หนาประมาณ1เซนติเมตร1เซนติเมตรประมาณไหนถ้าเป็นนิ้วน้องหรือคนธรรมดาเนี่ยอาจจะ1เซนแต่ของผมเนี่ยเซนกว่า เดี๋ยวจะหั่นนะครับ
แล้วเราใช้หมูส่วนอื่นได้ไหมพี่
ถ้าเป็นหมูส่วนอื่นเช่นหมูสันคอเคยใช้อยู่นะหมูสันคอมันจะไม่เหมาะกับการทอดแต่จะเหมาะกับการย่างหมูสันนอกเนี่ยมันตรงนี้จะน้อยแต่มันจะมาอยู่ตรงนี้เหมาะกับการทอดครับผม
แต่ถ้าคนอยากได้ความสาแก่ใจก็เอาหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
หมูสามชั้นเหรอ ก็ได้นะ แต่ผมว่าไม่อร่อยหมูสามชั้นย่างหรือไม่ก็ทอดแบบไม่มีแป้ง cover จะอร่อยกว่านะครับ
หมูกรอบอะไรอย่างงี้
ทีนี้หมูสันนอกเนี่ย ขอกล้องเข้ามาด้วยนะครับผมนี้จะอธิบายอย่างหมูสันนอกจะมีส่วนที่เป็นพังผืด และเป็นมันอยู่ทีเนี้ย วิธีเวลาถ้าเรายังไว้ส่วนนี้แล้วเราทอดเนี่ยหมูมันจะหด ดังนั้นเวลากินเนี่ยมันจะรู้สึกว่าหมูเหนียวเพราะตัวเนี้ยเวลากิ้งมันจะดึงเนื้อเข้ามาอยู่ด้วยกันทำให้มันแน่น เรามีวิธีแก้ก็คือเราจะบั้งนี้ ทำลายความเชื่อมโยงของมัน
ไม่ใช่บั้งธรรมดานะพี่
บั้งไฟพญานาคถุย
บังบังบังไปบังเฮ้ย
มุกอะไรมันเราก็จะบั้งมันประมาณลักษณะนี้ครับเพราะฉะนั้นเวลาทอดเนี่ยหมูตรงนี้ก็จะไม่หดเต็มที่แล้ว มันจะนุ่มขึ้น แล้วผมจะ กรีดตรงนี้นิดนึงนะครับ เป็นตาราง เราทำอย่างเงี้ยเพื่อให้น้ำหมักมันซึมเข้าไปได้ง่ายขึ้นจะได้หมักใช้เวลาน้อยลงแล้วหมักแค่ซีอิ๊วขาวพริกไทยแล้วก็น้ำมัน3อย่างนะครับผม พริกไทย ซีอิ๊วขาว และน้ำมันพริก น้ำมันพริก
น้ำมันลื่น
ลื่นมากเนี่ยลื่นเลยเมื่อกี้
แล้วถ้าอยู่ดีๆแบบบ้านแถวนั้นเขาเกิดแบบไม่มีหมูขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช้เนื้อสัตว์อื่นๆได้ไหมอ่ะ
ไก่ครับอกไก่ อกไก่ เวลาชุบแป้งทอดเนี่ยถ้าเราใช้นะเราคือเราจะใช้เนื้อสัตว์ส่วนที่มีมันน้อย
แล้วใส่อะไรเท่าไหร่มั่งอะพี่
ครับอะไรครับ
น้ำมันซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยใส่เยอะไหม
แค่อย่างละประมาณช้อนชา แค่อย่างละประมาณช้อนชาครับพอนี่ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะกลับมาทอดเนี่ยจริงๆไม่ต้องครึ่งชั่วโมงหรอก15นาทีก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำมันทอดแบบเบาๆไว้เลย ครับผมมาเดี๋ยวเราจะมา ทอดหมูกันนะครับก่อนทอดหมูเนี่ยเราจะชุบแป้งทอดอยู่ศัพท์เนี้ยทางเชฟเขาจะเรียกว่า egg wash ก็คือการเอาหมูเนี่ยไปจุ่มแป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังนะฮะ ล้างมือแป๊บนึงทำอะไรต้องล้างมือด้วย ด้วยความไวหลังปีศาจนะครับผม อ่ะ หมูแป้ง ไข่ และเกล็ดขนมปัง ทีนี้นะครับเทคนิคนะ มือหนึ่งเปียก มือหนึ่งแห้ง ปึ๊บ ถ้าชอบเกล็ดขนมปังหนาๆให้ชุบไข่อีกรอบหนึ่ง ดังนั้นหมู1ชิ้นกับไข่1ฟองจะค่อนข้างพอดีกันนะครับ แต่ถ้าคุณชุบสักสองชุบแบบว่าแบบบางๆ คุณจะใช้ไข่แค่1ฟองต่อหมูประมาณ2ชิ้น
พี่แชมป์ฮะ
ครับผม
แล้วเห็นบางบ้านเขาก็แบบพอจะมีกำลังทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยเห็นเอาไปคลุกอัลมอนด์บ้างหรือว่าแบบทุบเลทุบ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 แล้วแบบเอามาคลุกบ้างเอามาม่ามาทอดบ้างอย่างนี้ก็ได้ไหมเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
มันก็จะดูแบบเพิ่มมูลค่าขึ้นอีกใช่ไหมนอกจากเกล็ดขนมปัง
ใช่ นี่เวลาเราลงนะเราเทคนิคนะครับปุ๊บเราอยากเอามือต้องกดนะเพราะว่าเกล็ดขนมปังจะแตกเราก็ค่อยเอาเนี่ยนิ้วอย่างนี้แล้วก็กดเบาๆเป็นแอเรียนะครับ โอเค นี่เราก็ได้ละ ชิ้นหนึ่งเห็นไหมหมูมันเหมือนมันขยายร่างมา ล้างมือก่อน แล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับก่อนจะลงทอด มือให้แบบชื้นๆนิดนึง กดนี้ เกล็ดขนมปังจะอยู่เวลาทอดมันจะไม่ร่วง ลงในน้ำมัน ได้แล้ว มาเดี๋ยวเรามาทอดเลยดีกว่า มาหมูได้แล้วเดี๋ยวเราจะเช็คนะว่าน้ำมันร้อนหรือเปล่าจริงๆมันก็ร้อนนะเห็นว่ามันจะเป็นริ้วๆแล้วก็มีฟองขึ้นอยู่ที่เช็คนะครับ เราเอาตะเกียบไม้จุ่มนี้แปลว่า อย่างเงี้ยร้อนละพร้อมที่จะทอดแล้วละ
พี่แชมป์ฮะ
ครับผม
ใช้มือพี่ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับแต่ร้อนครับเจ็บครับ ไม่ทำนะครับเจ็บตัวเราไม่ทำเจ็บตัวเจ็บใจเราอย่าทำนะครับ
เพื่อคอนเทนต์พี่
ไม่ เปิดตัวดูนะฮะเดี๋ยวจะหอมมันทั้งห้องนะฮะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ ถ้าเราทอดอย่างเงี้ยเราจะไม่มีตะแกรงรองก้น ถ้าเราทิ้งไว้เลยเนี่ยความเสี่ยงคือไอตัวหมูเนี่ยมันจะไปติดกับจะไปโดนกับตัวก้นหม้อแล้วจะทำให้ มันเขาเรียกว่าไงไหม้ สูงมากดังนั้นเราจะต้องพยายามทำให้มันลอยเดี๋ยวกิ้งไปกิ้งมาย้ายมันสัมผัสกับตัวก้น เราทอดแค่ประมาณ2 นาทีพอนะครับ
เอาแล้วถ้าบ้านมีหม้อทอดไร้น้ำมันอ่ะพี่ใช้วิธีนี้ได้ไหม
ได้ครับ คัตสึด้งเนี่ยมันเป็นอาหารที่ว่าสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยมันเหมือนเป็นอาหารกึ่งนำโชคเวลาช่วงสอบเข้ามหาลัย จะต้องกินกันพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหนแต่เคยได้ยินอยู่ว่ามันเป็นเหมือนอาหารนำโชคของนักศึกษามหาลัย
โอ้ยก็นี่ไงก็อันนี้อาหารนำโชคใช่ไหมแล้วก็เป็นลาภไงได้โชคได้ลาภอย่างนี้โชคดี
อ่า เอ อเจ๋ง
ความหมายดีความหมายดี
ใช่ ครับ โอเค เรียบร้อยปิดไฟ
ปิดไฟใส่ก้อนแล้วเข้ามุ้งนอน
จะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้าพ่อเมีย
<laughs>
<laughs> จบเลย ครับเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นน้ำลาบสำหรับเอาไว้ทำคาสึด้งนะครับถ้าเป็นในร้านเนี่ยเขาจะใช้เป็นน้ำตาชิ กับ มิรินแล้วก็โชยุแต่เนี้ยเราจะเปลี่ยนเป็นน้ำลาบที่มีรสหมูดังนั้นเราจะใช้ซุปก้อนใช้น้ำปลาใช้ข้าวคั่ว แล้วก็ใช้พริกป่นนะเดี๋ยวอย่างแรกเราจะเริ่มเนี่ย เราจะใส่หอมแดงนะครับใส่ครึ่งลูกตอนหนึ่งที่นะ เราจะเอาหอมแดงใส่แทนหอมหัวใหญ่
ใจเย็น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 
ฮะใจะเย็นเรื่องอะไรจ๊ะ
กลัว เดี๋ยวดูหอมด้วย
อ๋อเสร็จแล้วไม่ทันแล้วโก้เสร็จแล้วจ้ะ นะ
ดูหล่นๆนะฮะ
ลนนะลนต้องรีบต้องหิว โยนโป้งในกระทะเลยนะครับ แล้วก็จะมี รสดีหรือซุปก้อนเฮ้ยเราเผื่อชื่อย่อแล้วเราใส่ชื่อย่อไป Good Taste รสหมูนะฮะ เราจะใส่แค่1/4ของก้อนนะครับ
ถ้าไม่ใส่แล้วรสจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วล่ะ เราจะให้รสหมูนะครับแล้วเราจะใส่น้ำประมาณ1ถ้วย เป็นน้ำกรองก่อน
น้ำกรอง
คนละกองเลยบ้า อันนี้เป็นน้ำกรองนะทำไมครับได้จากกองถ่านครับใส่เข้าไป ปึ๊บแล้วเราก็ตั้งไฟ ตั้งไปเลยเอาให้เดือดนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมของคร่าวๆก็จะมีผักชีใบเลื่อยหรือจะเรียกบางคนจะเรียกผักชีฝรั่งใช้ต้นหนึ่งนะครับ
ล้างแล้วใช่ไหม
ล้างแล้วครับหรือจะซอยนะครับ
เดี๋ยวคนละซอย
<laughs> คนละซอยนะฮะเวลาซอยอย่างนี้นะฮะ
น้องน้องทีมงานมีหลุดนะเมื่อกี้เนี่ย
เปลี่ยนจากอร่อยมากๆเป็นอร่อยมากๆอุ้ยเหี้ยมากอุ้ยเหี้ยเกือบ
อุ้ย อุ้ยแม่มึง
แกล้งนะแกล้งเฮ้ย
โอ้ย
ใครเก็บไว้ slow motion
โอ้ย ใจหายแวบ
เล่นเยอะ เล่นเยอะ แชมป์เล่นเยอะ
จะสร้างคอนเทนต์ไม่ได้นะ กลัวไม่มีคอนเทนต์เนาะ
แล้วก็เตรียมมะนาวไว้ตรงนี้เขียนนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมมะนาวกับ ผักชีไปเรื่อยไว้นะครับผม
โอ้ยไม่กล้าดูในบ้านอีกเลย ใจไม่ดีเลยกู
แกล้งนะแกล้งถ้าเป็นมีดอื่นรุบเลือดพุ่ง <laughs> พูดเล่นพูดเล่น มันเป็นมีด <coughs> ใช่วัตถุดิบลับ มาเรามาเริ่มกันนะครับกับตัวน้ำเนี่ยเมื่อกี้เราใส่รสดีใส่น้ำแล้วก็หอมแดงไปนะครับเราจะใส่น้ำปลา น้ำปลาขอย้ำนะฮะเวลาใส่น้ำปลาเราต้องใส่ตอนที่เดือดเพราะว่าถ้าน้ำปลาเราใส่ตอนที่น้ำไม่เดือดมันจะคาว ใส่นะครับ3ช้อนโต๊ะ1 2 3น้ำปลา3ช้อนโต๊ะ น้ำปลาน้ำตาลแล้วก็มีมะนาว เอ้ยไม่ใช่มะนาวน้ำตาล มะนาวเราจะใส่ทีหลังนะ
แล้วทำไมมะนาวไม่ใส่ตอนนี้พี่
ถ้าใส่ตอนนี้มันโดนความร้อนมันจะขมครับน้ำตาลใส่ช้อนครึ่งนะครับผมเอาแบบไม่พูนนะ ช้อนครึ่งถ้าเราทำสูตรเยอะขึ้นจำไว้ง่ายน้ำปลาเท่าไหร่น้ำตาลครึ่งหนึ่ง น้ำตาลลงไปแล้ว แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นข้าวคั่วนะครับ ใส่ไป2ช้อนโต๊ะนะหรือจะ3ก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับผม ใส่ไปเลยเยอะๆกลิ่นลาบจะได้มาเข้มๆเต็มๆนะครับ
ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ดูเป็นลาบขึ้นมาทันทีนะพี่
ใช่ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่พริก
เชฟแชมป์ครับ
ครับผม
จุดสำคัญของการ ทำน้ำลาบเนี่ย ต้องรสชาติประมาณไหนเพราะว่าผมเคยลองทำแล้วรสแบบโดดจัดเลย
นี่อย่างแรกนะครับน้องเรื่องรสชาติมันเป็นเรื่องของคำว่านานาจิตตังใครยังไงก็ไม่รู้ฉันชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้ ที่อยากจะให้เราเริ่มเป็น pattern ของคำว่ากลางก่อนกลางของเราวิธีปรุงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยเนี่ยเราจะใช้เป็นรสกลางคือ หวาน1เค็ม2เปรี้ยว2เวลาปรุงรสนะ อันนี้เราจะไม่พูดถึงรสเผ็ดเพราะรสเผ็ดมันจะเป็นอีกรสหนึ่งเป็นรสความเจ็บปวดของความแสบความร้อน ใช่ความชอบของแต่ละบุคคลแต่นี่เรื่องความหวานความเปรี้ยวความเผ็ดเนี่ยให้เริ่มที่เป็น balance ก่อน นะอย่างเมื่อกี้พี่ใส่ น้ำตาล1ครึ่ง1ครึ่งใช่ไหมน้ำปลา3มันคือน้ำปลา2แล้วก็น้ำตาล1นี่มะนาวเราก็ควรจะใส่3เหมือนกัน อันนี้ส่วนพริกเนี่ยพี่ใส่ไปเลย2ช้อน2ช้อนชา เพื่อความเข้มข้นและเผ็ดร้อนนะฮะ พริกป่นธรรมดาเลยแหละ
ถ้าอยากลิ้นติดไฟอะครับพี่
พ่นติดไฟลิ้นติดไฟมันไม่ใช่แล้วอันนั้นเพลง ไม่ได้ละเดี๋ยวเราจะใส่หมูไปนะครับ สวยงาม ชิ้นนะฮะ หั่นเป็นชิ้น สวยงาม จุ้ยประมาณหนึ่ง ลงในน้ำลาบเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไข่เข้าไป เอาให้โดนหมูนิดนึง แล้วก็รอบๆปุ๊บ แล้วระหว่างนี้ ให้ไฟแรงหน่อยครับ ให้หัวหอมโดนกับไข่ ปุ๊บ น้องดมหน่อยโอเค
หอมมาก
แล้วเราก็โรยผักชีไปเรื่อยลงไปนิดนึง
หอมขนาดนี้เจ้าแม่น่าจะหาเจอแล้วนะว่าอันนี้ลาบของคุณผู้ส่งจดหมายมานะ
ใช่ครับคุณผู้ส่งจดหมายไม่ได้ระบุชื่อใช่ไหมรอบนี้
ผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับผม
โอเคได้มา
เพราะ
เดี๋ยวเราจะลงจานกันนะครับ จะทำยังไงดีเนี่ยหมู มา หมูใหญ่เกินข้าวแล้วไงไม่ใช่ปัญหา ตอนนี้น้องๆเริ่มตายแล้วนะครับ เลอะนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเพราะคอนเซ็ปต์ของเรายิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์นะครับ
แล้วใส่ไข่ด้วยได้ไหมอ่ะ
ไข่ออน
ใช่
ไปเซเว่นไปซื้อมาเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ยเลอะนิดนึงไม่เป็นไรแล้วก็เอาชีไปเรื่อยที่เหลือโรยไปนะครับแล้วน้ำมะนาวบีบทีหลัง ประมาณสักลูกหนึ่งนะ
รู้จักแป๊บหนึ่งนะเกลียดเขียงมากเลยวันนี้
ทำไมอ่ะ
เขียงตอแหลตอแหลวันนี้
มาแล้วก็ แหมะข้างๆไว้ชิ้นหนึ่ง เอาเขียงออกมันเลอะเทอะ
เฮ้ยแต่ว่าไปเป็ดที่มันเขียงก็สวยดีนะ
สวยอยู่แต่ของมันเลอะขี้เกียจเช็ด มา เสร็จแล้วนะครับวันนี้เชฟรีบนะฮะหิวไม่ใช่อะไรหรอก คาสึด้งลาบครับ ตอนนี้ ตะเกียบในมือนี่สั่นละ โอเคครับก่อนจะไม่ไหวแล้วขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอฝากคุณผู้ชมทุกคนนะครับถ้าดูแล้วชอบ ทางนี้นะครับผมติดตามที่ช่องทางนะครับ YouTube Facebook Twitter นะครับผม แล้วก็ IG ติดตามเชฟนะครับด้วยความอร่อยด้วยหัวใจขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับ
และทั้งหมดคือความมักง่ายของเชฟที่ควรลอกเลียนแบบ ไม่เข้าใจตรงไหนถามเชฟได้ทุกช่องทางเลยนะจ๊ะ พบกันใหม่เมื่อเชฟคิดเมนูออก สวัสดีครับ